สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง2ช่องพร้อมกันนะครับ ช่องบนช่องล่างแบบนี้นะครับ ล่างมาก็ได้บนมาก็ได้นะครับตอนนี้มันยังฟังช่องเดียวอยู่นะครับก็คือฟังช่องเดียวก็คือหมายความว่า cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับถ้าอยู่ช่องล่างอย่างนี้ก็คือฟังล่างได้อย่างเดียวนะครับเนี่ยครับถ้าอยู่ข้างบนก็ฟังบนได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับกดจากตัวนี้มานะครับกดจากตัวนี้มานะครับปุ๊บเห็นไหมครับอันนี้ก็คือฟังช่องบนได้เลยนะครับทีนี้ถ้าจะฟังช่องล่างนะกดตัวนี้ครับมาให้ ข้างล่างกดเข้ามาเห็นไหมครับมันรับไม่ได้เห็นไหมครับก็คือเราฟังช่องเดียว นอกจากเราจะเปลี่ยน cursor ลงมาข้างล่างนะครับนี่ครับ นี่ครับมันก็จะรับได้เลยนะครับทีนี้เรามา ฟัง2ช่องพร้อมกันนะครับวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับกดเมนูไป1ทีนะครับเพื่อจะเข้าโหมดเมนู
Menu.
ไปเมนูที่7นะครับเนี่ยกดลูกศรขึ้นนะครับไปเมนูที่7นะครับ2 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเมนูที่7เมนูนี้เลยนะครับ TDR อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ off ก็คือฟังช่องเดียว เสร็จแล้วให้กดเมนู1ทีครับปุ๊บ
Dual standby.
เสร็จแล้วให้กดลูกศรลงครับปุ๊บให้มันเป็น on เห็นไหมครับได้ on เสร็จแล้วให้กดเมนู1ทีครับปุ๊บ
Confirm.
Confirm ก็กด exit ออกมาทีนี้เรามา ทดลองกันนะครับทีนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นช่องแรกมันรับได้อยู่แล้วนะครับนี่168เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกดเข้ามาครับปุ๊บ นี่ครับ168รับได้อยู่แล้วเห็นไหมครับ168ทีนี้เมื่อกี้มันรับไม่ได้นะครับเดี๋ยวกดตัวนี้ลงมานะครับปุ๊บ ตัวเมื่อกี้มันรับไม่ได้ครับทีนี้มัน ปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยครับรับได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ปุ๊บเห็นไหมครับรับได้เลยเห็นไหมครับ รับได้ทั้ง2ช่องพร้อมกันนะครับก็คือ standby 2ช่องนั่นเองนะครับบนมาก็รับได้ล่างมาก็รับได้นะครับถ้าเราจะปิดก็กลับไปทำเหมือนเดิมนะครับก็เหลือ เข้าเมนูครับกดเมนูครับ
Menu.
ก็มาเมนูที่7เหมือนเดิมเนี่ยครับเสร็จแล้วก็กดเมนู1ทีครับปุ๊บ
Dual standby.
แล้วกดลูกศรขึ้นเลือกให้เป็น off นะครับเสร็จแล้วให้กด เมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
เสร็จแล้วก็กด exit ออกมา สำหรับเมนูฟังช่องเดียวเนี่ยบางท่านก็ฟัง2ช่องมันรำคาญนะครับก็จะปิดเหลือช่องเดียวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ท่านที่ชอบนะครับจะ standby 2ช่องหรือช่องเดียวท่านก็ทำได้เลยตามคลิปที่ทำให้ชมนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ